สวัสดีค่ะ ในตอนนี้ซีมี gadget ว้าวๆมาให้ทุกคนได้ชมอีกแล้วซีไม่อยากเชื่อเลยค่ะว่านวัตกรรมของอินเดียเนี่ยทั้งมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถทำได้จริงแล้วนะจ๊ะ เป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่มีคนไปรุมดูในงาน Mobile World Congress ค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับนวัตกรรมแผ่นรองรองเท้าที่ทำให้คุณนั้นไม่หลงทาง ใครที่ชอบหลงทางเนี่ยแหละตัวช่วยของคุณ
โอเคค่ะ ตัวนี้คือ l e c h o l นะคะ เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ก็มีสื่อมวลชนต่างประเทศที่เขียนถึงเขาเยอะมากค่ะ หลายคนคงจะสงสัยสิว่าตายตายพื้นรองเท้าจะเอามาทำอะไรได้นะคะ คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเขาจะเอามาทำแบบเรื่องราวเหล่านี้นะคะ นี่คือเทคโนโลยีพื้นรองเท้า และมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นเสียบไว้กับสายตรงเชือกรองเท้าเรา เสียบไว้ทำอะไร ไม่ใช่การวัดสุขภาพแต่อย่างใด แต่มันจะต่อกับโทรศัพท์มือถือกับแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ โดยเป็นการบอกเส้นทางเราค่ะ ว่าง่ายๆถ้าเกิดซีใส่แผ่นตรงนี้เข้าไปในรองเท้าซีค่ะ แล้วซีใช้โทรศัพท์มือถือบอกว่าเดี๋ยวซีจะเดินไปที่สวนลุม ทีนี้ละซีก็ไม่รู้ทางเดินไปสวนลุมใช่ไหมพอมันจะต้องเลี้ยวซ้ายปั๊บเนี่ยไอ้พื้นรองเท้าข้างซ้ายมันก็จะสั่นเอิกเข้ามาเท้าซีก็จะรู้แล้วว่าจะต้องเฉไปทางซ้ายและเดินเลี้ยวไปทางซ้าย พอแยกนี้จะต้องเลี้ยวไปทางขวา ข้างที่เป็นรองเท้าข้างขวามันก็สั่นอืดขึ้นมาให้เราเลี้ยวขวานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเดินไปถึงที่หมายได้แบบไม่หลงทางด้วยพื้นรองเท้าไฮเทคตัวนี้ค่ะ และก็ราคาอยู่ประมาณ 99 US ดอลลาร์สามารถใช้ได้ทั่วโลกนะคะ เพราะว่ายุคนี้ก็มี Google Maps ขึ้นทั่วโลกเนาะ มีแอปพลิเคชันของตัวรองเท้านะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เขาพัฒนาเองนะคะ base อยู่ในแผนที่ของเขาเองซีบอกแล้วเมืองไทยมันจะใช้ได้แล้วเขาบอกว่าใช้ได้จะใช้ได้ทั่วโลกนะจ๊ะ สำหรับตัวนี้ค่ะเขาใช้เทคโนโลยีในการชาร์จนะคะ ก็หน้าตาข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ถอดออกมาสามารถชาร์จได้ชาร์จ 1 ครั้งใส่และใช้งานไปได้ 15 วันด้วยกันค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นภาษาแบบ เก่านิดนึงก็ใช้คำว่าเป็นเหมือนกับต้นหน <laughs> คือในการบอกทิศทางว่าซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวานะคะก็ลองไปเรียนรู้เทคโนโลยีนี้ดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะคอยดูว่าจะเข้ามาในเมืองไทยเมื่อไหร่ด้วยเลยก็จะติดตามมานำเสนอค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วไปติดตามช่องทางการรีวิวเทคโนโลยีออนไลน์ได้ผ่าน youtube.com/chatpawi แล้วก็ facebook.com/chatpawi สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ